สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สอง ลีกครับ คู่แรก โอซาซูน่าพบกับเรอัลโซเซียดาด คืนนี้เวลาตีสามโอซาซูน่าผลงานช่วงหลังยังทำได้ไม่ดี ต่างจากเรอัลโซเซียดาดที่หลุดแพ้ไปเพียงนัดเดียวจาก สิบ เกมท้ายที่ผ่านมาทุกรายการ คาดเกมนี้ เรอัลโซเซียดาดมาได้ คู่ที่สองคิโรนาพบกับราโยบาเยกาโน คืนนี้เวลาตีสามครึ่ง ราโยบาเยกาโน เกมนอกบ้านยังน่าเป็นห่วง ขณะที่คิโรนาผลงานดีด้วยสถิติไร้พ่าย สิบสาม นัดติดทุกรายการที่ผ่านมา เกมนี้เล่นในบ้าน คิโรนาไม่แพ้ชาว คู่ที่สาม บาเลนเซียพบกับเซลตาบีโก คืนนี้เวลาตีสองเซลตาบีโก เกมนอกบ้านยังต้องปรับปรุงแนวรับกันใหม่ แถมเกมนี้เจ้าถิ่นอย่างบาเลนเซีย ยังไม่แพ้ใครตลอด ห้า เกมท้ายที่ผ่านมา เสมอ สอง คาดบาเลนเซีย เชียร์ได้ คู่ที่สี่ เอเวอร์ตันพบกับคริสตัลพาเลซ คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้าคริสตัลพาเลซขุมกำลังแนวรับนอกบ้านยังอ่อน ขณะที่เอเวอร์ตันมีฟอร์มที่เหนือกว่าอยู่หน่อยๆ หลังยังไม่แพ้ตลอด ห้า เกมท้ายสุดที่พบกัน ฟันธง เอเวอร์ตัน ชนะชิว คู่ที่ห้า แบล็กพูลพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้านอตติงแฮมฟอเรสต์ยังทำผลงานเกมนอกบ้านออกมาได้ค่อยดีสักเท่าไหร่ ส่วนเจ้าถิ่นแบล็กพูลชนะสามเมอหนึ่งจากสี่เกมท้ายที่ผ่านมา แนวรุกกำลังเดือด เชื่ออยู่เชียร์แบล็กพูลชูชัย ห้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ